เนี่ยโยน
ไปเยี่ยมได้อาทิตย์หนึ่งเรียบร้อย
หรอ
บ้านอยู่ใกล้ๆกันเอง
นั่นแหละ
น่าสงสาร
อ่ะคราวนี้เรานอนหงาย นอนหงายอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เรากางแขนขนานลำตัว พยายามให้ศอกกับไหล่เราตรงกัน หายใจเข้านะ เรายกเข่าขวาขึ้นมา แล้วเราเอามือซ้ายจับเข่าขวาด้านนอก หายใจออกนะ เรากดเข่าขวามาทางด้านซ้าย กดเข่าขวาให้ติดพื้น ติดกันได้แล้วเราปลายตามองปลายนิ้วมือขวา ค้างท่านะนับ5 4 3 2 1 จากนั้นเราคลายท่า กางแขนขนานลำตัว หายใจเข้านะ เรายกเข่าซ้ายขึ้นมา เราเอามือขวาจับเข่าซ้ายทางด้านนอก หายใจออกเรากดเข่าซ้ายลงทางด้านขวา พยายามกดเข่าซ้ายให้ติดพื้น ติดกันได้แล้วเราปลายตามองปลายนิ้วมือซ้าย พยายามกดไหล่ซ้ายให้ติดพื้น ค้างท่านะนับ5 4 3 2 1 จากนั้นเราคลายท่า สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ จากนั้นเรายกเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา พยายามให้เข่าชิดติดกับหน้าอกให้ได้มากที่สุด สูดลมหายใจเข้านะ เราผลักเข่าทั้งสองข้างลงทางด้านขวา แล้วเราปลายตามองปลายนิ้วมือซ้าย ค้างท่าตรงนี้นะ นับ5 4 3 2 1 จากนั้นเรากลับสู่ท่าเดิม สูดลมหายใจเข้านะ เราผลักเข่าทั้งสองข้างลงทางด้านซ้าย พยายามให้เข่าชิดติดกับหน้าอกให้ได้มากที่สุด หายใจออกเราชำเลืองมองปลายนิ้วมือขวา ค้างท่า5ลมหายใจเข้าออกนับ5 4 3 2 1 จากนั้นเรากลับสู่ท่านอนหงาย เอาแขนวางขนานลำตัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้านะ เราเตะขาขวาขึ้นมา เอามือทั้งสองข้างจับกันที่ข้อเท้าขวา หายใจออกนะ เราดึง เรายกศีรษะขึ้นมา แล้วดึงหน้าแข้งขวาให้ชิดติดกับหน้าผาก พยายามกดเข่าซ้ายให้ติดพื้น ค้างท่า5ลมหายใจเข้าออก นับ5 4 3 2 1จากนั้นนะ เอามือขวาจับปลายเท้าขวาด้านนอก เรานอนลงไปเลยวาดแขนซ้ายขนานกันกับลำตัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเราผลักขาขวาลงทางด้านข้าง ให้ปลายเท้าขวาติดพื้น พยายามกดเข่าซ้ายให้ติดพื้น แล้วเราปลายตามองตามปลายนิ้วมือซ้าย ค้างท่านะนับ5 4 3
อือฮึ
2 1จากนั้นเราเกร็งหน้าท้องยกขาขึ้นมา แล้วเราเอามือซ้ายจับปลายเท้าขวาด้านนอก เราวาดแขนขวาขนานกันกับลำตัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเราผลักขาขวาลงทางด้านซ้าย ค่อยๆ ช้าๆ เกร็งหน้าท้องไว้ แล้วเราปลายตามองปลายนิ้วมือขวา เราพยายามนะกดไหล่ขวาให้ติดพื้น ค้างท่า5ลมหายใจเข้าออกนับ5 4 3 2 1จากนั้นนะเราเกร็งหน้าท้อง แล้วเรายกขาขวาขึ้นมา ค่อยๆปล่อยขาลง เราวางแขนไว้ข้างลำตัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สูดลมหายใจเข้านะ เราเตะขาซ้ายขึ้นมา เอามือทั้งสองข้างจับกันที่ข้อเท้าซ้าย จากนั้นหายใจออกนะ เรายกศีรษะขึ้นมา แล้วเรากดหน้าแข้งซ้ายให้ชิดติดกับหน้าผาก กดเข่าขวาให้ติดพื้น เกร็งหน้าท้องไว้ หายใจเข้าออกนับ5 4 3 2 1จากนั้นเราทิ้งศีรษะลงไป เราเอามือซ้าย จับข้อเท้าซ้ายด้านใน วาดแขนขวาขนานลำตัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเราผลักขาซ้าย ให้ติดพื้น ติดพื้นได้แล้ว เราปลายตามองตามปลายนิ้วมือขวา เข่าขวาเราอย่าให้ลอยมากนะ ค้างท่านับ5 4 3 2 1 จากนั้นเราค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นมา เราเอามือขวาจับปลายเท้าซ้ายด้านนอก วาดแขนซ้ายขนานกันกับลำตัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเราค่อยๆผลักขาซ้ายลงวางไว้ที่พื้น วางกันได้แล้ว เราปลายตามองตามปลายนิ้วมือซ้าย ค้างท่านับ5 4 3 2 1 จากนั้นเกร็งหน้าท้องยกขาซ้ายขึ้นมา ค่อยๆปล่อยขาลง กางแขน เอาแขนวางไว้ข้างลำตัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้านะ เรายกขาทั้งสองข้างขึ้นมา เกร็งหน้าท้อง เอามือทั้งสองข้าง จับกันที่ข้อเท้า หายใจออกนะ เรายกศีรษะขึ้น พยายามดึงขาให้หน้าแข้งชิดติดกับหน้าผากให้ได้มากที่สุด ค้างท่าไว้นะนับ5 4 3 2 1 จากนั้นเราเอานิ้วชี้นิ้วกลาง เกี่ยวนิ้วโป้งเท้า ฝาไว้ทั้งคู่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะ หายใจออกเราฉีกขากว้าง ค่อยๆฉีกลงไป แล้วเราพยายามกด ปลายเท้าให้ติดพื้น เหนือหน้าท้องไว้ หายใจเข้าออกนะนับ5 4 3 2 1 จากนั้นเราเอาขาชิดติดกัน ค่อยๆปล่อยขาลง เอาแขน วางข้างขนานลำตัวไว้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ให้พัก1 นาที